สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับปู
ในดง ขนานนามว่าห้วยไร่
<laughs>
พาปูเอ็กไปจกดาครับ
จะมีใครจกดากไหมครับวันนี้ไปติดตามกัน
ดากไปตาตูด
<laughs> อุ้ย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 ครับอุ้ยอุ้ย โดนปลาเลยครับอุ้ย เหยื่อตกแล้วโดนเลยครับ น่าจะไม่โดนกัดนะถ้าโดนเกาะครับเนี่ย <laughs> เป็นต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำของห้วยไร่โอ้โห แต้มแรกครับ เต็มหลังครับไซส์สวยเลย ก็ต้องปล่อยนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ ปล่อยเลยนะครับปลาตัวนี้ โอ้ย เหม็นเกินครับคาวเกิน ไปแล้ว อยู่ครับตัวนี้ อยู่ครับ โดนแล้วครับ เต็มแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปไหน เฮ้ย เต็มแรกครับมาแล้ว กำลังดีจัดจัด ปึ๊บมาแล้วครับเต็มแรก โอ้ยกว่าจะมา นี่ครับ เต็มแรก เต็มปาก อุ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับอยู่ครับ โอ้ย กอไม้ครับข้างล่างนี่กอไม้ครับนั่นไง อยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ จะออกไหมจะออกไหม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ กระสูบครับผม นี่ครับกระสูบใจสวยๆเต็มปาก มาแล้วครับ นี่ครับ ตัวสวยเลยครับตัวนี้ ไหนอยู่ <laughs> ไม่เชื่อให้ดอก เบิ่งเอาที่ละ มันอยู่ทะเล โอ้โห มันอยู่ทะเล ไงครับโปรผล อ้าวโปรผลก็ไม่จกด่างนะครับ เอาปลาบ้างนะครับเอาปลาบ้างเนี่ย คือด้วยสภาพอากาศนะครับและดูคลื่นน้ำครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว ลมแรงมากครับน้ำเป็นคลื่นเลย เฮ้ย หัวผลกี่ตัวครับ
หาแต้มครับ
เฮ้ย5 แต้มครับใส่สวยๆเลย ผม2 แต้มครับผมเอา เป็นไงครับโปรผลความรู้สึก
เกี่ยวจ้ะ
ลมก็แรงครับปลาก็เคี่ยวครับไม่นึกไม่ฝันครับเจอฝูงไม่กัดสักฝูงครับ รู้เหลืองก็เบื้องล่างครับ เจอฝูงไม่พอครับมาเจอเจ้าถิ่นด้วยครับ
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงครับยังแรงนะครับยังมึน <laughs> นี่นะครับ
แก้ว
AJ Fishing Shop ครับ ครบจบที่เดียวหมดแล้ว ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ